แอนนามองว่าแบบทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันมองเป็นปมหรือเปล่า มันมองเป็นคำที่ cliché หรือเปล่า แต่สำหรับเราเรามองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะที่แอนนาต้องการจะสื่อข้อความนั้นอย่างที่บอกว่าความฝันแต่ละคนไม่เหมือนกันที่แอนนาทำได้หมายถึงแอนนาพยายามไปสู่ความฝันของแอนนาได้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถพยายามไปสู่ความฝันของทุกคนได้เหมือนกัน
เหมือน message ตัวเนี้ยมันแบบฝังลึกใน
ค่ะ
เพราะประโยคที่ว่าแอนนาทำได้คุณก็ทำได้นี่แหละค่ะ กลายเป็นประโยคฮิตหลังจากแอนนาเสืองามเอี่ยมคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 ทำให้ประโยคนี้นะคะ มีนางงามหลายเวทีเอาไปพูดกันบนเวทีต่างๆ ค่ะ จนเป็นภาพจำว่า original มาจากแอนนาเสือ แต่บางมุมนะคะสาวงามก็มองว่าเหมือนชาวเน็ตกำลังแซวอยู่หรือเปล่า บางทีก็มีคนบอกว่าประโยคนี้กลายเป็นปมของเธอไปแล้วแต่สิ่งที่แอนนาเสือทำเพื่อข้ามกระแสลบอันนี้ได้ ก็คือการพูดประโยคนี้ไปเลยค่ะ พูดซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ เพราะว่าเจตนาของเธอคือต้องการสื่อตรงตามประโยคนี้จริงๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้อีกหลายคนที่กำลังท้อแท้กับชีวิต ให้มองมาที่เด็กวัดคนนี้ที่สู้มาตลอด ไม่ได้นั่งรอโอกาสเพียงอย่างเดียว และเธอก็ทำได้ อย่างตอนนี้ค่ะแอนนาเสือก็เผยว่ากำลังเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเธอบอกว่าถ้ามี skill ด้านภาษาก็อาจพบเส้นทางใหม่ๆที่ใช่ และเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะ
คือแอนนาใกล้ใกล้ที่จะแบบต้องเลือกเส้นทางแล้วว่าเราจะไปต่อทางด้านวงการบันเทิงหรือว่าทางไหนดี ก็เหมือนไป upskill ให้ตัวเองละกันเผื่อในวันที่เราต้องเลือกจุดเดินขึ้นมาหรือมีโอกาสอื่นๆเข้ามามันจะได้แบบเราพร้อมแล้วที่จะรับโอกาสนั้นค่ะใช่
แสดงว่า
ไม่ยังบอกเฉยๆว่ามันอาจจะมีเส้นทางอื่นเข้ามาแอนนาว่าสุดท้ายคือโอเคแอนนาอาจจะทำงานในวงการบันเทิงต่อ แต่อย่างน้อย skill ที่แอนนาได้พัฒนาในเรื่องของภาษาอังกฤษมันก็สามารถต่อยอดในวงการบันเทิงต่อได้อย่างงี้
ภาษาอังกฤษไปต่อยอดด้านไหนแอนนา
เยอะอะไม่ว่าจะเป็นเรียนต่ออภิธิกรภาษาอังกฤษ2ภาษาก็ได้ หรือว่าการเล่นละครในพูดภาษาอังกฤษอย่างนี้ก็ได้ มันเหมือนการเสริมความมั่นใจให้ตัวเองด้วยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะเพราะชุดเหล่านี้นะคะ
การเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเพิ่มความมั่นใจอันนี้นะคะแอนนาเสือบอกว่าตั้งแต่เธอได้เป็นตัวแทนสาวไทยบนเวที Miss Universe
ที่แอนนากำลังใส่เนี่ยเป็นชุดของแบรนด์สิริวัณณวรีค่ะเป็นคอลเลกชัน Spring Summer นะคะคอลเลกชันใหม่
ทำให้รู้ว่า skill ด้านภาษาของตัวเองนั้นยังไม่ดีพอค่ะ
2024 ค่ะ Lady Jane นะคะ โอ้โหสวยจับใจมากค่ะเป็นยังไงไปดู
จึงทำให้เป็นส่วนสำคัญที่ตอนนี้เธอหันมาเรียนต่อด้านภาษา ส่วนเรื่องงานในวงการแอนนาเสือมองว่าไม่แน่นอน อย่างตอนนี้ใครๆก็เป็นนักแสดงกันทั้งนั้นนะคะ เธอเองที่เติบโตในวงการบันเทิงด้วยอาชีพนักแสดงมาก่อนได้มงมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยแอนนากำลังซุ่มเรียนภาษาอังกฤษอย่างทางการแข่งเลย
ถึงตอนนี้เป้าหมายเริ่มเปลี่ยนค่ะ แม้จะมีงานพิธีกรรายการทีวีเป็นงานประจำในเร็วๆนี้ แต่กลางปีหน้าแอนนาเสือบอกว่าสัญญาของเธอกับสังกัด TPN ก็จะสิ้นสุดลง การเตรียมพร้อมนะคะทั้งเรื่องของภาษา skill ด้านต่างๆ จึงจำเป็นมากเพื่อการต่อยอดหลังจากนี้ค่ะ